มี Money วันนี้เอาใจคนที่ชอบสังคมโดยเฉพาะเลยนะคะ เพราะว่าเราต้องจ่ายภาษีสังคมไม่ว่าจะเป็นปาร์ตี้งานเลี้ยงกินข้าวหรือว่ากิจกรรมกับหลายกลุ่มหลายก๊วนเพื่อนทีเดียวนะคะ ดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุดคือเราต้องรู้จักบริหารจัดการภาษีสังคมของเราให้ดีไม่เช่นนั้นนะคะอาจจะทำให้เงินในกระเป๋าออกจากตัวไม่รู้ตัวก็ได้ค่ะ มาดูกันนะคะว่ามีเคล็ดลับกี่ข้อบ้าง ข้อแรกเลยนะคะก็คือพยายามจ่ายเท่าที่จำเป็นค่ะ ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องไปร่วมกิจกรรมไปทานข้าวกับทุกกลุ่มก้อนที่เป็นเพื่อนหรือว่าเป็นญาติของเรานะคะ อาจจะเลือกเฉพาะกลุ่มที่เราสนิทจริงๆ แล้วก็งบประมาณของเราพร้อมกับการไปจ่ายในมื้อนั้นๆจริงๆ จะดีสักกว่าค่ะ ต่อมาก็คืออย่าหน้าใหญ่นะคะ เคยได้ยินภาษิตนี้ไหมคะ เอ็นดูเขาเอ็นเราขาดนะคะ เวลาเรารู้สึกอยากเลี้ยงคนนู้นอยากจ่ายให้คนนี้ อยากที่จะจ่ายเพิ่มมากหน่อยให้กับกลุ่มนี้นะคะ สุดท้ายอาจจะกระทบกับเงินในกระเป๋าของเราทำให้เรามีภาระค่าใช้จ่ายหรือเป็นหนี้ได้ ดังนั้นไม่จำเป็นต้องเลี้ยงนะคะอเมริกันแชร์ดีที่สุดค่ะเมื่อเราตัดสินใจได้แล้วนะคะว่าไม่ต้องหน้าใหญ่แต่สิ่งสำคัญคือเราก็ต้องเกรงใจคนอื่นด้วย อย่างเช่นเวลาเราไปงานไหนๆนะคะไม่จำเป็นต้องไปบอกว่าเฮ้ยเธอเลี้ยงหน่อยสิให้คนนู้นเลี้ยงหน่อยสิเพราะอย่าลืมว่าแต่ละคนก็มีภาระมีค่าใช้จ่าย แล้วก็มีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบเหมือนกัน ซึ่งเราอาจจะรู้ไม่หมด แล้วก็ทำให้เขามีลูกเกรงใจและจ่ายให้เราทั้งที่ในใจไม่อยากจ่ายก็ได้นะคะ นอกเหนือจากเรื่องของการปาร์ตี้แล้วนะคะ สิ่งหนึ่งที่มักจะเกิดขึ้นในภาษีสังคมก็คือเรื่องของการทำบุญค่ะการทำความดีหรือว่าการทำบุญไม่จำเป็นต้องจ่ายด้วยตัวเงินเท่านั้นนะคะ หลายครั้งนะคะที่มีคนมาขอเรี่ยรายเงินจากเราเพื่อไปทำบุญไปสร้างกุศลทำสิ่งดีๆต่างๆ ลองเสนอ option อื่นก็ได้นะคะ เช่น เราสามารถที่จะลงแรงเพื่อเป็นอาสาสมัครช่วยในกิจกรรมนั้นๆ ได้หรือเปล่านะคะ แทนการใช้เงิน หรือแม้แต่หลายคนไปคิดในใจนะคะว่าถ้าเราทำบุญน้อยจะได้อานิสงส์น้อย ซึ่งจริงๆแล้วไม่เป็นความจริงเลยค่ะ อยู่ที่เจตนามากกว่านะคะ ต่อมาคือถ้าเรามีภาษีสังคมหลายก้อนจริงๆ ลองตั้งงบประมาณดูนะคะว่าในแต่ละเดือนเราแบ่งให้กับภาษีสังคม ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญ การไปปาร์ตี้ หรือว่าการทานข้าวกับเพื่อนฝูงมากน้อยแค่ไหนกี่เปอร์เซ็นต์ของรายได้ และพยายามอยู่ในกรอบของค่าใช้จ่ายก้อนนี้ และสุดท้ายท้ายที่สุดเลย จดไว้ด้วยนะคะในแต่ละครั้งที่เราไปปาร์ตี้ไปสังคม ไปกับเพื่อนฝูง หรือว่าไปทำกิจกรรมที่มีภาษีสังคม แล้วก็ต้องใช้เงินจะได้รู้ว่าท้ายที่สุดแล้ว เราทำได้ตามงบประมาณหรือเปล่า จ่ายเกินจริงไปมากน้อยแค่ไหน เพราะสิ่งเหล่านี้จะทำให้เราเข้าสังคมได้ด้วย มีความสุขได้ด้วยที่สำคัญ เงินก็ไม่พร่องไปกับกระเป๋ามากจนเกินไปอีกด้วยละค่ะ